ยามกินข้าวพันเป็นยามอยากเว้า ขนมจีนน้ำยาแกงไก่ แซ่บแซ่บพี่น้องจ้า ตำบักหุ่ง เผ็ดเผ็ดฉ่ำๆ ไข่ต้ม ผักลวกอีกต่างหาก แต่ว่าอันมุมกล้องมันบ่ได้กัน จะกินนำเว้าไปนำจั่งซี้นะคะ <coughs> แต่ว่ายามสิกินก็คิดพ้อแนวสิเว้าจั่งซี้นะ เคยคิดบ่ว่า ฝรั่งขี้เหนียวบ่จั่งซี้นะ ฝรั่งสายเปย์ ฝรั่งสายไม่เปย์นะ เท่าที่ Lunee สัมผัสเนาะค่ะพี่น้องคะ ประเพณีของเขา เขานัดสังสรรค์เจอกันจั่งซี้ บ่มีไผเลี้ยงไผ ต่างคนต่างกิน ต่างคนต่างจ่าย แต่ว่าเขาไปคุยกัน คุยกันก็มีระยะเวลา ส่วนมากเขานัดเจอกันจั่งซี้ เพื่อนสนิทนะคะ เพื่อนไม่สนิทเขาก็ไม่นัดเด้พี่น้อง บ่แม่นฮู้จักไผหรอก เขาก็สินัดกินนัดหยังซี้นี่ เท่าที่สังเกต บ่แม่นค่ะ ต้องเพื่อนรักเพื่อนสนิทจริงๆ คบกันมาโดนจั่งซี้นะ ฝรั่งเขาบ่ค่อยถิ่มกัน บ่มีไผเลี้ยงไผ เขาก็ไปกิน เขาก็ไปคุยกันจั่งซี้แหม ฉันเลยว่า เออ มันก็ดีเนาะจั่งซี้นะค่ะ เฮาอยากกินหยังก็เรื่องของเฮาจั่งซี้แหมค่ะ เฮาอยากประหยัดเงิน เฮาก็สั่งของถูกมากินจั่งซี้นะ อยากกินของแซ่บ เฮาก็กินอยู่เฮือนเฮา เฮาเฮ็ดเอาแฮ่งแซ่บแฮ่งถืกปากกับของจั่งซี้แหมค่ะ คือจั่งมื้อวานนี่เนาะ เว้าเรื่องว่า อันร้านอาหารอยู่ออสเตรเลียเนี่ย เขาขายตามเวลา เขาไม่ได้ขายทั้งวันจั่งซี้นะ บัดนี้ก็มี FC มาถามเนาะว่าอย่างนี้ก็ไม่สะดวกสบายจั่งซี้นะ ก็หากินยากอยู่เด้อจั่งซี้นะ ฝรั่งกินเป็นเวลา บัดนี้ Lunee คิดว่า เอ้า อยู่นำสโมสรนี่ ไปยามใดก็คือมี สั่งกินได้ยามนั้นจั่งซี้นะ บัดนี้มื้อวานนี่ ไปตีปิงปอง ปิงปองที่สโมสรเชลฮาร์เบอร์นี่ เขาสิเริ่มเปิดตั้งแต่ 6 โมงแลง ฮอดจักทุ่มก็บ่รู้ล่ะ แต่ว่าซุม Lunee เคยนอนเว็นเนาะ เล่นฮอด 2 ทุ่ม 3 ทุ่มซี้ก็กลับนะคะ บัดนี้ ไปก่อนเวลาเด้ เพิ่นว่า เฮาไปดินเนอร์อยู่เชลฮาร์เบอร์คลับเนาะ ว่าซั่นว่า ก่อนตีปิงปอง แต่ว่าภาษาที่ฟังไม่เข้าใจ <laughs> ภาษาบ่เสถียร <laughs> Lunee เลยเข้าใจว่า เอ้า เขานัดคริสต์มาสปาร์ตี้ติพะนะ ปกติสมาคมต่างๆ ก็จะนัดปาร์ตี้ก่อนนะคะ นัดสังสรรค์ก่อนเวลาคริสต์มาสอีหลีจั่งซี้นะ คริสต์มาสของเขาช่วงธันวาเนาะ แต่ว่าสมาคมนู่นนี่นั่นต่างๆ ซี้ก็จะนัดก่อน แต่ว่าพอถึงคริสต์มาสจริงๆ เนี่ย จะเป็นเวลาของครอบครัว เขาจะบ่ให้เวลากับคนอื่นที่ผ่านมานะคะ เขาจะให้เวลากับครอบครัว กับครอบครัวของเขาเท่านั้นจั่งซี้นะ บัดนี้ไปฮอด 5 โมงแลง ฉันก็ว่ารอหมู่ก่อน เพิ่นสิสั่งนะ รอหมู่ก่อน ลาวเลยว่ารอจั่งใด เขามาตีปิงปอง เขาบ่ได้มาดินเนอร์คือเฮาเด้ เฮานี่มาดินเนอร์ต่างหาก บ่แม่นคริสต์มาสปาร์ตี้ ลาวว่า ก็เลย อ๋อ บัดนี้เลยสิไปยืนเข้าแถว เข้าแถวสั่งนะคะ สั่งอาหารนะ ไปยืนเบิ่งแล้วบัดนี้ ข้อยสิกิน fish and chips อันมันทอดกับอันปลาทอดเนาะ ลาวเลยว่าเจ้าบ่เบิ่งติ Special lunch for kids ว่าซั่นว่า สเปเชียล พิเศษสำหรับเด็กน้อย อาหารกลางวันเด็กน้อยว่าซั่น 19 เหรียญ ถูกสุด 400 กว่าบาทพี่น้อง ถูกสุดแล้วค่ะ <laughs> บัดนี้ เอ้า ข้อยคือสิสั่งบ่ได้ แต่ว่ายืนเว้ากันซื่อๆ เด้อค่ะ แต่พอไปยืนเข้าแถวว่าสิสั่ง พนักงานเขาบอกว่ายังบ่ทันถึงเวลา รออีก 10 นาทีถึงสั่งได้ <laughs> รอเวลาอีก 10 นาทีถึงค่อยมายืนเข้าแถวสั่งอาหาร พี่น้องคะ บ่ฮอดเวลาเขาก็บ่ขาย <laughs> ฉันเลยคิดแต่อยากหัว อ้าว มันบ่แม่นตัวนี้ เขาขายตามเวลาซุหม่องตัวนี้ พะนะว่า บัดนี้ เบิ่งไปว่าสิกินหยังน้อ แบบว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เรื่องการปรับตัวการกินเนี่ย พี่น้อง ฉันบ่สามารถกินอาหารบ้านเพิ่นได้ <coughs> ซุคาบ ปรับตัวบ่ได้ค่ะ แนวกินบ้านเฮานี่แซ่บสุด ตำบักหุ่ง ป่นแจ่ว อิหยังที่เฮาอยากกิน ต้มไข่ <laughs> มื้อนี้ที่เฮ็ดไข่ต้มนะคะ อยู่บ้านเฮาก็กินจั่งซี้ พี่น้อง บ่แม่นสิหาสรร <laughs> หาแนวกินเลิศหรู ราคาแพง อุ้ยเลิศ ฉันเลิศ บ่แม่นเด้อค่ะ อยากกินอะไรก็กินแบบนั้น เฮาเคยกินแบบใด กินป่นกินแจ่วก็กินจั่งซั้น มันแซ่บ <laughs> บัดนี้ยืนเบิ่ง ยืนเบิ่งไปเบิ่งมา เอ้า นี่เด้ อันมื้อไปน่ะ เป็นมื้อวันพฤหัสเนาะ นี่เด้ ว่าซั่นว่า เขาพิเศษ เขาขายยามมื้อแลงนำ สำหรับบุคคลทั่วไปก็สั่งได้ บ่จำเป็นต้องเด็กน้อย ว่าซั่น เขาเขียน เขาอันนี้ไว้เนาะว่าพิเศษ มันสิมีวันอังคารกับวันพฤหัสจั่งซี้นะ อันนี้สามารถสั่งได้จั่งซี้แหม ก็เลยสั่ง พี่น้องคะ ลาวก็กินนำฉัน บัดนี้ เฮาสิไปสั่งพิซซ่าถาด พิซซ่ามันก็ถาดใหญ่เนาะ ถาดบักใหญ่จั่งซี้นะ อยู่นี่ อันกินนำกันว่าซั่นว่า ปกติถ้าสั่งมาคนละถาดมันกินไม่หมด คนหนึ่งก็สิกินได้ครึ่งถาดจั่งซี้ ขนาดฉันกินหลายเด้ เป็นคนกินเยอะนะคะ เป็นคนกินแซ่บกินนัวจั่งซี้นะคะ จนอยากกินข้าวบ่แซ่บพุ้นล่ะ ซุมื้อนี้ การกินแซ่บกินนัว กินแซ่บมาแต่ใด บ่แม่นเพิ่งกินแซ่บอยู่บ้านเพิ่น <laughs> อยู่บ้านเฮาแฮ่งแซ่บคัก <laughs> บาดนี้เว้าไปเว้ามา เว้าซ้ำมาแลมไป พี่น้องคะ ที่จริงหัวข้อนะว่าจะพูดเรื่องฝรั่งขี้เหนียวไหม คือบ้านเฮา ขี้เหนียวบ่นี่คือบ้านเฮา แต่ว่าถ้าเรามองว่าเขาขี้เหนียว จั่งแฟนฉันจั่งซี้ หรือบุคคลอื่นเนาะ เอาง่ายๆ เอาแฟนเจ้าของนี่ล่ะ บ่เว้าคนอื่นดอก เขามีคุณภาพชีวิตที่ดี อยากกินหยังเขาก็ได้กิน อยากเที่ยวเขาก็ได้เที่ยว อยากไปเที่ยวประเทศใดเขาก็ไป แต่ว่า เขาก็บ่ได้กินฟุ่มเฟือยไหมคะ บัดนี้โดยประเพณีของเขา ถ้าไม่แม้กระทั่งช่วงเทศกาลจั่งซี้ คริสต์มาส เว้าง่ายๆ เนาะ คริสต์มาสเนี่ย ลาวเป็นพ่อนี่ ลาวสิให้ของขวัญคริสต์มาสลูก ลูกกะสมัยแต่กี้มาเรียนรู้กันใหม่ๆ เนาะ หลานลาวน้อยๆ อยู่ ยามเขายากจั่งซี้ เขาก็โทรให้ไปดูแลหลานให้เขา ก็ไปสองคนนะไป เขาก็จะซื้อเป็นกิฟต์ไวเชอร์ให้เจ้าไปกิน แต่ว่าเขาระบุนะคะ ไปกินร้านอาหารอยู่หม่องหั้นหม่องนี้เด้อจั่งซี้ <coughs> ถ้าเฮาสิกินเกิน 100 กว่าเหรียญก็ 2-3 พันพุ้นเด้พี่น้อง 180 เหรียญจั่งซี้ พ่อใหญ่ก็บอกว่า เออ มันมีเมนูอันนี้อันนี้เด้อ ถ้าเฮาสิเพิ่ม กินเพิ่มจั่งซี้ เฮาก็สั่งได้ แต่ว่าเมนูอาหารปกติของเขาเนี่ย มันก็เพียงพอที่เฮาสิอิ่มจั่งซี้แหม เพิ่นสิบอกไว้นะ ย้านฉันแบบว่าคือคนไทยเนาะ เฮาเคยเป็นจั่งซั้นนะค่ะ อยากกินหยังเฮาก็สั่ง สั่งมา เฮาบ่คำนึงว่าเฮาสิกินหมดบ่ ขอให้กูอยากกิน กูสั่งลูกเดียว คันไปร้านอาหาร <coughs> แต่ว่าอยู่นี่เขาบ่เป็นจั่งซี้ เขาจะรู้ว่าเขากินอิ่มส่ำใดจั่งซี้แหมค่ะ เขาจะไม่สั่งเกินตัวเอง ปกติเขาก็สิสั่งผู้ละจานจั่งซี้นะ บาดนี้เวลาเขานัดกันกินข้าวอยู่บ้านจั่งซี้ <coughs> เพื่อนรักเนาะ สมมุติว่าเขานัดพวกฉันไปดินเนอร์อยู่บ้านเขา เขาก็สิบอกว่า ให้เตรียมเครื่องดื่มของคุณมา เฮาสิดื่มหยัง เฮาก็เตรียมไป แต่ว่าอาหารเขาเลี้ยง เฮาคือกันค่ะ <coughs> เวลาเฮาเชิญเขา ขอโทษหลายๆ เด้อค่ะ เว้าแล้วคอแห้ง ต้องกระแอม อันธรรมชาติเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ธรรมชาติของเฮาเนาะ เวลาเชิญเขามา เขาสิแบบว่าตอบแทนกันไหมคะ เลี้ยงตอบแทนกัน เวลาเชิญเขามาก็สิบอกเขาคือกัน เธอก็เติมเครื่องดื่มพวกเธอมา หรือถ้าเฮาสิเลี้ยงเขาหมดทั้งอาหารทั้งเครื่องดื่ม เฮาก็บอกเขาว่าไม่ต้องเตรียมอะไรมา แต่ว่าต้องถามเขาว่าเขาดื่มหยัง เขาดื่มไวน์ยี่ห้อหยัง เขาดื่มเบียร์ยี่ห้อหยัง ต้องถามเขาเด้อค่ะ บ่แม่นอยากให้เขากินแล้วซื้อมา บ่แม่นเด้ สิ่งที่เขาไม่กินก็คือไม่กิน มันสิเลิศหรู มันสิแซ่บนัว มันสิรสชาติดีปานใดก็ตาม เขาก็บ่กิน มันบ่แม่นแนวเขาสิกิน ต้องถามเขาก่อน พี่น้องเขาคือกันค่ะ เนี่ย เว้าไปเว้ามาสิ 10 นาทีแล้วพี่น้อง เขานัดเจอกัน เพื่อนเขาอยู่คนละเมืองซี้เนาะ เขานัดเจอกันบางทีจั่งซี้ นัดครึ่งทาง เจอกันที่นี่สโมสรนั่นนี่เด้อจั่งซี้นะ ครึ่งทาง เฮาขับรถไปชั่วโมงครึ่ง เขาขับรถมาชั่วโมงครึ่งซี้ เขาก็ไปกินข้าว แต่ว่าเขาสินัดก่อนเวลา สมมุติว่าเขาสิกินข้าวเที่ยงซี้ เขาสิเจอกันประมาณ 5 โมงเช้า เขาก็สิพาไปกันไปย่างเที่ยว ย่างเบิ่งเมือง ย่างชมเมือง ย่างคุยกัน เขาจะไม่นั่ง เมืองอันเนี้ยพี่น้อง เขาบ่ค่อยนั่งคุยกันนั่นเด้ค่ะ นอกจากเวลาอาหาร ก็สิย่างชมเมือง ชมภูมิทัศน์ เป็นชั่วโมงเขาก็บ่เมื่อย ด้วยอุณหภูมิมันไม่หนาวด้วยเนาะ โอ้ย มันไม่ร้อนเนาะ เวลาเดินมันไม่ค่อยเหนื่อย พี่น้องคะ กลับมาเขาก็มาสั่งอาหารกิน กินแล้วคุยกันสักพัก เขาก็แยกตัวกลับไผมันจั่งซี้นะ เขาจะบ่นั่งกินเออระเหย จนพนักงานอึดอัดว่าโต๊ะนี้คือนรกแท้ บ่แม่นจั่งซั้น เขาก็จะไปคุยกันที่อื่น ฮอดเวลาจั่งกลับมากินจั่งซี้แหม กินแล้วก็แยกย้ายกันกลับจั่งซี้แหมค่ะ กินข้าวต่อพี่น้อง หิวแฮงหลาย เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง หิวแฮง หิวแฮง